ก่อนที่เราจะไปถอดเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์ของรถยนต์นั้นเรามาเรียนรู้หลักการเบื้องต้นทำไมมันถึงเสียและพังได้ หน้าคลัตช์คอมแอร์นั้นมีตัวที่อยู่กับที่และตัวที่เคลื่อนที่ ตัวที่เคลื่อนที่ตลอดเวลาก็คือส่วนที่รับกำลังขับจากสายพานคือตัวนี้ หรือจะเป็นลักษณะร่องสายพานแบบนี้ก็ตาม ส่วนที่อยู่กับที่ตัวนี้เป็นชุดของลูกสูบ จะวิ่งเข้าหาชุดที่เคลื่อนที่ตลอดเวลานั้นเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้ามา สาเหตุหลักที่มักจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์นั้นมีการลุกไหม้มีควันขึ้นด้วยความร้อนสูงและความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นส่วนมากแล้วหน้าคลัตช์ของรถยนต์ทั่วไปนั้นก็จะมีพลาสติกแข็งที่บรรจุอยู่ด้านหน้าเกิดการละลาย เมื่อเกิดการละลายนั้นเมื่อมีการเหวี่ยงตัวด้วยการหมุนรอบตัวเองนั้นจะมีเสียงดังเพราะลูกปืนร่องมูเล่นี้แตก การหมุนของร่องมูเล่สายพานนั้นจะไม่ได้ศูนย์การแกว่งนั้นจะทำให้เกิดการเสียดสีกันระหว่างผิวโลหะขดลวดที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นขดลวดเส้นเดียวขดลวดนั้นจะได้รับความร้อนจึงเกิดจากการเสียดสีมีความร้อนสูงนั่นคือคอมเพรสเซอร์นั้นไม่มีการตัดก็คือมันจะทำงานตลอดเวลาเทอร์โมสตัตอาจจะไม่สั่งการให้คอมเพรสเซอร์นั้นจากกันหรือมีการต่อสายไฟฟ้าตรงเข้ามาโดยผ่านวงจรความร้อนสะสมในขดลวดมีความร้อนสูงจึงเป็นที่มาของขดลวดนั้นมีการไหม้เหตุผลต่อมาที่ทำให้หน้าคลัตช์นั้นเกิดการไหม้ได้นี่คือแหวนรองนั้นไม่มีหรือแหวนรองนั้นมีน้อยเกินไปจะมีแหวนรองขนาดเล็กสวมอยู่ข้างในนี้การเพิ่มแหวนหรือลดแหวนนั้นหมายถึงทำให้ชิ้นส่วนนั้นไม่ห่างรถยนต์บางรุ่นจะไม่มี ก็คือออกแบบมาจากโรงงานให้พอดีรถยนต์บางรุ่นนั้นจำเป็นต้องมีแหวนรองให้ชิ้นส่วนนั้นไม่ต้องหมุนเสียดสีกันตลอดเวลาตัวหนึ่งเคลื่อนที่ตัวหนึ่งอยู่กับที่แต่ในบางครั้งนั้นการเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ของรถยนต์นั้นไม่ได้ทำให้แอร์รถยนต์ของท่านนั้นเย็นขึ้นสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าคอมเพรสเซอร์แอร์นั้นมีอาการน็อกวิธีสังเกตง่ายๆอาการของแอร์น็อกก็คือส่วนที่อยู่ด้านหน้านี้จะไม่หมุน ขยับตัวไม่ได้ซึ่งจะแตกต่างกับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ ตัวหน้านั้นจะหมุนได้ซึ่งหมายความว่าถ้าท่านเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์ลักษณะคอมแอร์แบบนี้แอร์รถยนต์ของท่านนั้นจะกลับมาเย็นเช่นเดิมวิธีการเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์รถยนต์2รุ่น ซ้ายมือเป็นของวีโก้ขวามือเป็นของ Isuzu D-Max อันดับแรกให้เราถอดน็อตเบอร์ 10นั้นออก แล้วเราก็ดึงออก รถยนต์คันนี้สามารถดึงออกได้ง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูของ D-Max ก็ดึงออกง่ายๆได้เช่นกัน ต่อไปเราก็จะถอดปินล็อก ปินล็อกตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นของวีโก้หรือเป็นของ D-Max ก็คือล็อกร่องสายพานให้อยู่กับที่ วิธีถอดด้วยการหาคีมถางมาหนึ่งตัวเราจะถอดของวีโก้ก่อน โดยการเสียบเข้าไปทางออกแบบนี้ แล้วก็ดึงออกง่ายๆ ของ Isuzu D-Max ก็เหมือนกัน ดึงออกมา ชิ้นส่วนร่องสายพานทั้งสองยี่ห้อนี้เราไม่สามารถที่เอามือดึงออกมาได้อย่างง่ายๆ เราต้องใช้ตัวดูด ตัวดูดก็จะมีลักษณะแบบนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วเราก็ใช้ประแจขันเข้าไป ก็จะออกมาแบบนี้ ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใด จะมีหลักการที่ถอดเหมือนกัน 95% ดูของวีโก้และ D-Max มีการถอดแล้วจะเหมือนกัน แล้วเราก็ใช้คีมถ่างอีก บีบคีม บีบปิ้นล็อกตัวนี้ออกมา แล้วเราก็เอามือดึงออก ง่ายๆ ของ D-Max ก็เหมือนกัน